เปลี่ยนพฤติกรรมระหว่างวันลดไขมัน burn มากขึ้นโดยไม่เสียตังค์สักบาทครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆที่กำลังตั้งใจลดน้ำหนักหรือสนใจการลดน้ำหนักนะครับสามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับวันนี้จะพาไปดูกิจกรรมช่วงเช้านะครับวันนี้ฟุกมี train ช่วงเช้าตั้งแต่7โมงถึง8โมงนะครับที่คอนโดแถวๆทองหล่อนะครับข้อโชคดีอย่างหนึ่งครับคือแถวๆนั้นรถติดมากๆนะครับก็เลยทำให้ไม่สะดวกในการขับรถไปนะครับก็เลยกลายว่าต้องขึ้นรถไฟฟ้าไประหว่างจากคอนโดนะครับไปถึงรถไฟฟ้าก็เดินไปแล้วประมาณ6นาทีนะครับก็ตีประมาณ609แล้วนะครับคราวนี้เวลาขึ้นรถไฟฟ้านะครับหลายๆคนก็จะมองหาบันไดเลื่อนนะครับหรือว่าหลายๆคนก็ใช้ลิฟต์ไปเลยถูกไหมครับคราวนี้ข้อดีที่สุดนะครับแนะนำว่าเราก็ใช้บันไดปกตินี่แหละครับเพิ่มโอกาสในการเผาผลาญเราให้มากขึ้นนะครับคราวนี้พอเห็นบันไดก็เดินขึ้นไปเลยครับพอติดปั่นเข้าไปนะครับก่อนที่จะเดินขึ้นไปชันชาลานะครับก็มีช่วงวัดใจอีกแล้วนะครับก็จะมีบันไดเลื่อนให้เราเลือกนะครับแล้วก็บันไดปกติที่ต้องเดินขึ้นไปนะครับก็อยากแนะนำนะครับให้เราเลือกบันไดปกตินะครับเดินเพิ่มการออกกำลังกายเพิ่มการเผาผลาญเข้าไปด้วยนะครับคราวนี้พอไปถึงชานชาลานะครับเราจะโชคดีมากถ้ารถไฟฟ้ายังไม่มาหรือถ้าดีมากๆกว่านั้นคือรถไฟฟ้าเพิ่งออกไปนะครับหลายคนพอเห็นรถไฟฟ้ากำลังเพิ่งออกไปจะรู้สึกเศร้ามากนะครับโอ้โหเสียเวลาอีกแล้วนะครับแต่อยากให้คิดอย่างนี้ครับตอนนี้เรามีโอกาสที่เราจะเดินเล่นครับชมชานชาลานะครับเราก็เดินไปนะครับเดินไปเดินกลับเดินไปเดินกลับนะครับระหว่างรอรถไฟฟ้าขบวนถัดไปมานะครับตรงนี้จะได้ปริมาณก้าวเดินอีกเยอะมากๆนะครับแทนที่จะยืนนิ่งๆนะครับหรือว่านั่งดูมือถือไถมือถือไปเรื่อยนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นการเดินนะครับหรือส่วนตัวนะครับฟุกก็จะฟังพอดแคสต์นะครับหรือว่าฟังคลิปหรือว่าฟังเพลงที่เราชอบระหว่างที่เราเดินเล่นรอรถไฟฟ้ามานะครับตรงนี้ก็ได้ก้าวเดินอีกมหาศาลนะครับพอรถไฟฟ้ามาแล้วครับขึ้นบนรถไฟฟ้านะครับแทนที่จะหาที่นั่งนะครับโดยเฉพาะผู้ชายนะครับแทนที่จะไปแย่งที่นั่งผู้หญิงหรือคนแก่หรือเด็กนะครับก็ให้เรายืนนะครับการยืนก็ใช้พลังงานมากกว่าการนั่งอีกเล็กน้อยนะครับก็เป็นการเพิ่มพลังงานขาออกเข้าไปอีกทางนะครับคราวนี้นะครับพอถึงสถานีเป้าหมายนะครับเราก็เดินลงจากชานชาลานะครับลงบันไดลงมานะครับเดินลงจากสถานีด้วยบันไดลงมาสู่ถนนนะครับอย่าใช้ลิฟต์นะครับเพื่อเป็นการเผาผลาญหลังจากนั้นก็เดินกลับไปที่คอนโดครับเท่านี้นะครับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยน mindset เล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับก็เป็นการเพิ่มการเผาผลาญระหว่างวันได้แล้วครับผมตรงนี้จะเรียกว่า NEAT นะครับจะเป็นพลังงานที่เกิดจากกิจกรรมที่ไม่ใช่การออกกำลังกายครับซึ่งตัวนี้นะครับจะมากกว่าการใช้พลังงานในยิมอีกครับเพราะหลายคนอยู่ในยิมประมาณ2วันหรือ3วันต่อสัปดาห์บางคนยุ่งมากไม่มีเวลาเข้ายิมเลยนะครับหรืออยู่ในยิมจริงแล้วใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับบางคนไถมือถือก็หมดเวลาไปแล้วอีกนะครับดังนั้นลองเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆระหว่างวันนะครับเพิ่มการเผาผลาญดูนะครับแล้วเราสามารถประยุกต์ใช้ในการทำกิจกรรมอื่นๆระหว่างวันได้อีกด้วยครับเป็นการเพิ่มการใช้พลังงานให้มากขึ้นทุกวันและทั้งวันของเรานั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะปรับเอา mindset ตรงนี้วิธีคิดตรงนี้นะครับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆตรงนี้เป็นการเพิ่มการเผาผลาญระหว่างวันและทุกๆวันของเพื่อนได้อย่างนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ